ความรักสัมผัสได้ด้วยใจ โดย ปิยะโสภณ วัดพระรามเก้า กาญจนาภิเษก คนส่วนใหญ่มักมองคนใกล้ชิดเป็นอุปสรรคขวากหนาม เราจำเป็นต้องเปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนวิธีคิด จากเดิมที่คิดขุ่น หัดมาคิดใสๆ ทำใจดีๆ มนุษย์จะมีความสุขหรือทุกข์ จะมีชัยชนะหรือพ่ายแพ้ อยู่ที่วิธีคิด วิธีคิดคือจุดกำเนิดของปัญญา ความสามารถของคนไม่มีอะไรต่างกันมากนัก แต่ที่คนต่างกันเพราะวิธีคิด วิธีคิด ฝึกได้ เรียนรู้ได้ และเอาอย่างได้ การมองโลกในแง่ดีกับแง่ร้าย ทำให้พื้นฐานของใจต่างกัน การมองโลกในแง่ร้าย เหมือนการนำเหล็กไปแช่สนิม การมองโลกในแง่ดีเสมอ เหมือนการขัดสนิมออกจากเหล็ก สนิมในใจกัดกร่อน ความคิดและสติปัญญาของเรามาก ไม่มีใครสามารถช่วยเราได้ หากวันนี้เราไม่ลุกขึ้นมาต่อสู้ ขัดเกลาสนิมในใจ เพราะใจเราก็เป็นของเรา มิใช่ของใครอื่น บางครั้งที่มนุษย์เราเป็นทุกข์ ก็เพราะเมื่อใจเป็นสนิมแล้ว ต้องการและคาดหวัง จะให้คนนั้นคนนี้มาเห็นใจ เข้าใจตน เข้าข้างตนมากที่สุด การฝากความหวังไว้กับคนที่ไม่สมหวัง เราจะผิดหวังยิ่งกว่าเขา เราต้องยืดอกสู้กับปัญหา ยิ้มท้าทายปัญหาให้ได้ ปัญหาทุกอย่างกลัวคนจริง แต่จะตามบทขยี้คนเหยาะแหยะใจสอบ เราต้องค้นหาปัญหาที่เกิดขึ้นให้ได้ด้วยปัญญา เพราะในความมืดอาจมีจุดสว่าง ในความไม่ดีของคนคนหนึ่ง อาจมีสิ่งที่ดีอีกมากมาย เพียงแต่เราเพ่งมองให้ชัดเองเท่านั้นเอง ก่อนจะนึกตำหนิใคร ขอให้นึกถึงความดีของคนคนนั้นก่อน การย้ำคิดแต่สิ่งที่ไม่ดี อาจทำตาของเราให้มืดบอดไปด้วย บางครั้งเราต้องยอมคิดรวบยอดเพื่อแก้ปัญหาที่แก้ไม่ได้ นั่นคือคิดว่า ไม่มีคนที่ดีที่สุด ไม่มีสิ่งที่เลวที่สุด และไม่มีคนเลวที่สุด ปัญหาทุกอย่างมีทางออกเสมอ เช้าวันนี้ท้องฟ้าสว่างงดงาม เพราะอาทิตย์ทอแสง แต่อีกไม่นานก็จะมืด และอีกหน่อยก็จะสว่าง ปัญหาที่เกิดขึ้นวันนี้ ใช่ว่าจะมืดบอดตลอดไป จะต้องมีแสงอุทัยแห่งปัญญาเกิดขึ้นกับเราในวันหนึ่ง ปัญหาทุกอย่างมีทางแก้เสมอ เราจำเป็นต้องทำความเข้าใจกับปัญหา การหนีปัญหาจะทำให้เราพ่ายแพ้ แต่การกล้าเผชิญปัญหาจะทำให้เราได้รับชัยชนะ